ลักบักฮุงแน่เด้อ เอาบักฮุงมาตำก็คือสิบ่ได้กินแล้วนะเอิ้นหนู ป๊าด หมากหลายแท้ ขอเอาหน่วยใหญ่เด้อ ว่าซั่นล่ะ โอ้ย สองหน่วยเด้อ หลังจากได้บักฮุงแล้วเขาก็สิกลับไปเถียงเนาะเอาไปตำ เอ้คนถือบักฮุง <laughs> คนถือบักฮุงทั้งหลัง มันมีกระปูอ่ะปาย
<laughs>
ต้อง
ไม่มี
กินกับตำตำแล้วก็คั่วกระปูเนาะ
อืม แต่
เอาพ้องไปไต่บ่ได้บ่เมื่อคืนนี่
นะ
พ้องไปไต่บ่ได้บ่เมื่อคืนนี่ ไอ้จักโต บรรยากาศโอ้ แดดแห้งหลาย ย่างกันไปดิล่ะ
โอ้ย
เบะ อันนี้เป็นเทียงเบะข้างหลัง เทียงซ้ำคนเลยหลังใหญ่ขนาด ถือให้ดีสิล่ะ
นี่แหละก็ครับ
ฮะ
นี่แหละก็ครับ
มันบอกฉันเป็นหมากมันยังเป็นดอกเลยนะ
อืม
แดดแห้งหลายบ่ไหวแบบนี้ แดดคือฝนสิตกนี่คืบมาเบิดแหละ
ทีนี้
หืม
ไปหอดพี่ไงของของยินเสียง เสียงเสือ
อิหยังเกาะ เสียงอิหยัง
เสียงเสือ
ผู้ใดว่า
ของยิน ของยินเสียงเสือ แล้ว สั่ง สั่ง สั่งสั่งสั่ง
เอาเอาเอาหยาดกันมานี่เอา เอา อืม เอาหูมันไปจี อยู่ดีๆ เฮ็ดดีๆที่ไหนมันสิขาดนะ ตำบักหุ่งเนาะมื้อนี้
มันดีจังเลยเด้อ
ตำก็ตำจนสิเที่ยงสิเป๊ะ
<laughs> ให้มันเท่ด้วย
ไป
อู้
ไป
คือมาฮ้อนคักแท้มื้อนี้
ไปเอ้ย อันน่ะให้นายกินได้ล่ะ
ฝุ่นเหือ เหือในคอเอา
เออยามัน
ได้หลาย
มันฮ้อน อยู่เทิงเถียงยังฮ้อนนะ
กำลังสิตำแจ่ว
เออ
หาหน้าที่
<laughs> ใส่มะเขือเทศ
ใส่เขือเทศ
โอ้โอ้ เดะสับ
บ่ได้โทรหาสปอเลยเนาะ โอ้โห
เอากล่องมันหันไปทางไหนแล้วนะ
มึงเถอะนะ
ก็คือ
แนมเย็น
เก่าอยู่
โอ้
แต่ไปดูก็เก็บ
บอจะได้รับไปหาของซองอีกอะ เดี๋ยวเอาจะทิ้งแท้แล้วก็เก็บอยู่แล้ว
เขาคนอยู่ไกลเว้ย
อืม
โอ้ยสนานแต่ก็พ่อมาอยู่หรอบันเทีย
อุ้ย
มาก็จะไปนอนอยู่วัดกับอีก
น้ำน้ำร้ายขนาด
มาเขาเวทแต่เงี้ยแต่
โอ้ยมา เป็นหมื่นแบบ
ใส่ยังปลาแดก
เขามาบ้าน
อยู่ไปบ้านยามโอ้ยเป็นหมื่นสองเรือมา
เป็นหรอ
ดีดี
ตัวตามยาไป
ก็จับที่ข่อยนี่แหละ
เออไปจำบ้าน
ข่อยบ่ที่ทาง
บ่มีน้ำปลาอันบ่
ไว้มาบ้านเราเอง
ย่าบาดเองอ้าวมึงมามึงไล่คนเลยนะ แซ่บเด้อมือกล่องด้านนี้
เอาว่าไป
เออตอนนั้นจะ น้ำอุ่นเลย
โอ้ยเขาว่า
อย่าเฮ็ดเฮ็ด
เขาว่าอนาคตหายแจ้
มันเต็ม
เต็งเอาข้าวลงมา น้ำแข็งน้ำโก๊ก
ไปตำเอง
คนเอาเว้าว่าถ้า
โอ้ พกหน่อยไป